เจ๊เช็คบิลหน่อย
ทั้งหมด 2,000 บาทค่ะ
โอเค รูดบัตรแล้วกัน
ทางนี้ค่ะคุณลูกค้า โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ
ไม่เอาดีกว่าอิ่ม
คุณลูกค้าคะคือในบัตรนี้มันมีวงเงินไม่พอค่ะมันมีแค่1,500ลูกค้าจ่ายเงินสดให้ฉันอีก500ก็พอค่ะ
อ๋อได้เลยครับ ไม่มีปัญหา นี่ครับ500 บาท
นี่ค่ะ คุณลูกค้าคะอันนี้มันไม่ใช่แบงค์500ค่ะมันเป็นแบงค์20อ่ะ
นี่เจ๊คิดว่าผมเมาเหรอก็เลยจะมาโกงผมเนี่ยผมบอกตรงเลยนะผมไม่ได้เมาโอ้
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะแต่นี่มันเป็นแบงค์20จริงๆนะคะ
นี่เจ๊มึงช่วยดูการแต่งตัวของกูหน่อยนะไอ้เงินแค่500เนี่ยทำไมกูต้องมาโกงมึงอ่ะผมมีปัญญาจ่ายโด
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณลูกค้าอันนี้มันเป็นแบงค์20จริงๆนะคะถ้าลูกค้าไม่จ่ายอ่ะร้านฉันต้องขาดทุนแน่ๆเลยอะค่ะ
จะขาดทุนได้ไงอ่ะเจ๊ก็ผมจ่ายไปแล้วนี่ไงแบงค์500เจ๊อย่ามาโกงผมนะผมไม่ได้เมาสักหน่อยโด
นี่พูดใจมันดีๆหน่อยใครโกงใครกันแน่ฮะคนอย่างคุณเนี่ยฉันเห็นมาเยอะละสรุปจะจ่ายไม่จ่าย
ทำไมคิดว่าผมกลัวแล้วไงฮะจะทำไมอ่ะผมไม่ได้เมาสักหน่อยเอ้ยเดี๋ยวป๊อ ใส่เลยเนี่ยฮะ
โอ้ยกูทำไงกับมันดีวะ
โอ้
เอ้ยเพื่อน กูมีเรื่องอยากจะรบกวนมึงหน่อยวะ
เฮ้ยเพื่อน มีอะไรให้กูรบกวนวะเอ้ยมึงมีเรื่องอะไรให้กูช่วยวะมึงบอกมาได้เลยนุ้ยกูพร้อมช่วยเต็มที่เลยว่ะเพื่อนนะเรื่องของมึงมันก็เหมือนเรื่องของกูนะ
เออกูอยากจะเอาแบงค์500ของกูเนี่ยแลกแบงค์100ของมึงได้ไหมวะกูอยากไปแจกทิปเด็กอะ
เฮ้ย เรื่องแค่นี้ ได้อยู่แล้วสิวะเพื่อน ไม่มีปัญหานะ 1 200 300 400 500เอาไปเพื่อนลองนับดูก่อนนะเผื่อมันเกิน
เออขอบใจมึงมากเลยนะเว้ยอันนี้เอาไป
โอเคเพื่อนไม่มีปัญหาเพื่อนกันช่วยกันอยู่แล้วนะยังไงเดี๋ยวกูขอตัวก่อนนะเว้ย
อันนี้ไว้ทางนี้เว้ย
เดี๋ยวกูขอตัวก่อนนะเว้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ มีอะไรโทรมาหากูนะ
ไปเถอะไป เออมึงไปเถอะมึงไปเถอะ
โอเคเพื่อน
เออไปไป เดินดีๆนะมึงอ่ะ
โอเค
ทางโน้นทางโน้น
โอ้ยขอบใจมากเพื่อน
เออ
โทรศัพท์ มีคนโทรมา โหล
<laughs> คิดจะเล่นกับกูเร็วไปเว้ยจมูกโต <laughs>